สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เวลาหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยหมดแล้วครับ Lighting แอล อี ดี นะครับ ตอนนี้กำลัง เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ความสนุกสนานอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงไม่มี กันไม่ดีกว่าแก้นะครับพี่น้อง มันมีกลุ่มเมฆ บางๆครับ มีเครื่องหัวเขาเนี่ยครับบางแรงครับ เรียกกันไว้ครับพระเจ้าน้ำหมอกลงครับพี่น้อง อ่า เผื่อน้ำหมอกมันลงนะครับ ติดม่านครับ ติดม่านกันหมอก อ่า อ่า ตอนนี้ท่านเราก็กำลังขึ้นแล้วนะครับ อร่อยดีนะครับอร่อยดีวันนี้ชิมฟรีนะครับชิมฟรี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนะครับ กะทิแท้ตาอร่อยดี นะครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่วัดสระปทุม นะครับอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์นะครับ บ้านหนองขอนครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ค่าหนาขึ้นกับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับ แอล อี ดี นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
หางงู
เขาเรียกว่านัด
ไม่นัดหรือนัดนัดเฉยๆ นัดอีกอย่างหนึ่ง
มันต้องเขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
ไม่นัดอีกอย่างหนึ่ง เลยยังไงครับ
จำบ่ได้
ฮะ
เอิ้นแต่เอิ้นแต่นัดนี่แหละ
อ่ะ
แต่ว่าอีหลีเขาเอิ้นอิหยังบ่รู้กัน
อ๋อนัดอีกอย่างหนึ่งไว้นัดก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมไว้นัดคือเป็นตัวหมุน
ไม่นัดเป็นตัวหมุนมี
อ่าไว้นัดเป็นตัวหมุนนะครับ อันนี้นัดอีกอย่างหนึ่ง
เบิดแล้ว
อ๋อครับอันนี้เรียกว่าท่อหดนะครับ ใช่ไหม อ๋อครับเป็น โอ้กระปุกเจ้าบาทครับนี่
ร้อยกว่าบาทสั่งลาซาด้า
บ่
มันบ่ค่อยอยู่ไอ้มันแบบ
บ่คือบ่คือหมูเป็นเส้นดิ
บ่บ่คือตัวนั้นตัวนั้นมันสิ ไฟแตกรุ่นน้อยเดียวปึ๊บอยู่เลยเด้
แม่แน่ซุ้มหมูเป็นเส้นนั่นอยู่เลย
เออ ม้วนนี้โอ้ยเอาอยู่หั่นแหละ
อ๋อ
มันมันบ่แม่นอันเกรดคุณภาพปานใด
ท่อหดมันเขาอยู่เนาะแต่หำหดนี่
อยู่
<laughs> อยู่เล่นปะเออท่อหดบ่อยู่นะครับถ้าหำหดอยู่บ่ไปใส่พร้อม
น้ำหมด อย่าอย่าออกไปไสเลย
บ่ไปใส่
อย่าไปไส
<laughs> อยากอายเขาสิ
ยังไงเรา
<laughs> เออ สายขาว เอาสลับฟังให้มันบ่ติดอ่ะ สายขาวเส้นยาวน่ะ ว่าเปียวกองไม้ย่ำหัวไหม ไอ้ลบเปียวหัวไปเราย่ำให้ โอ้โห เดี๋ยวกล้องมาไป เดี๋ยวกล่องเครื่องมือมาแล้วย้ำหัวให้ใหม่ถ้าไม่ติด นี่ครับพี่น้อง โอ้โอ้ยเสียบอใจทำมานใส่เสื้อเลยนะเข้ามานะ แอล อี ดี นะ ใส่เสื้อด้วย โอ้จะไปจะอาบน้ำ จะอาบน้ำแล้วก็ โอ้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัย ลมมันเย็นอ่ะ <laughs> เอาของไตนี่ดิเอาของไตไฟตัวนี้ดิ
เลยพี่เลยพี่เลย
เกี่ยงเกี่ยงก็มาดึงมาดึงเขาสุดดิเอาสุดตีขั้นมันก็ได้ขั้น
ยางมันถึกลมครับวางวางโทรศัพท์แล้วเอ็ดซอยครับ
เออครับครับเริ่มแปดนาทีกันครับใกล้แล้วครับอีกอีกยี่สิบวิครับ ตอนนี้ลมมาด้านหน้านะครับเชือกก็ใช้เชือกบอสบอสบอสเชือกก็ใช้บอส เชือกว่าดึงไหนเนี่ย ลมลมเข้าของหน้าโอ้ยเชือกคำเหนียวมายังพอตำหมอยกับเงากันนั่น <laughs> เออเอาขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าลมมากแล้วครับพี่น้อง